สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมารีวิวตัวฟรีสวัสดิการรัฐนะ Isco การ์ดเขียวครับ ตัน100เนี่ยตัวเนี้ยรับรองว่าซิ่งอ่ะ มาเท้าขวานะครับ เป็นสไตล์ creative playmaker นะ เล่นได้ปีกสูง ปีกต่ำนะ เล่น MF ได้ เล่น CMF ได้ โอเค ไปเด่นเรื่องการคุมบอลนะ คุมบอล 95 93 95 low pass 91 นี่ถือว่าโอเคอยู่นะ มีจบสกอร์ไป 11 แล้วก็มีลูกค่า curve 85 ก็อาจจะต้องปั่นปั่นในกรอบหน่อยอะไรเงี้ยปั่นปั่นนอกกรอบอาจจะแปลกๆ มีความเร็วด้วยครับ 77 84 ก็ถือว่าค่อนข้างช้านะ เอาตรงๆ 77 นี่คือว่าค่อนข้างช้าเลยถ้าเทียบกับตัวใน meta ที่มันวิ่งกับ 90 บวกอะไรเงี้ย แล้วก็มีเตะแรง 84 นะก็พอไปได้ครับ พอไปได้ balance 92 boost เป็นเทคนิคนะ ก็รีบเล่นแล้วกันครับ เดี๋ยวมันฟอร์มตกไปพวก C พวก D ก่อน เดี๋ยวมันจะผมว่ามันน่าจะกากนะ ถ้าฟอร์มตกลงไปฟอร์ม C ฟอร์ม D อะไรเงี้ย skill ให้มาถือว่าครบเครื่องที่สุดสำหรับการ์ดเขียวแล้วผมว่า double touch flip flap sole control นะ รวมกันเป็น special double touch เลยนะ ถือว่าแจ่มมากเลย แม่ง 3 อันแรกเนี่ย มี skill ยิงมาให้ 2 อันครับ เป็น long range curler กับ outside curler นะ เป็นปั่นไกลกับไซก้อยนะ skill pass ก็มีให้ครบจบเลย one touch pass two passing pinpoint crossing เอาไปเล่นปีกได้ทำชิ่ง1-2นี่น่าจะชอบเลยแหละ มี skill ยิงลูกโทษครับ แล้วก็มี skill fighting spirit ถือว่าครบนะ เอาตรงๆ ไม่พูดเยอะแล้วทุกคน เดี๋ยวผมพาไปดูใน rank D1 เลยว่าจะลั่นแค่ไหนอะ มาครับ มาแล้วเราเป็นเจ้าบ้านแล้วนะ เจอกับนาโปลีว่ะ โอ้โห แล้วเป็นโค้ชรูเบนอาโมริมด้วยนะ น่าจะได้การอยู่ มาครับ Isco อยู่ไหนมาหาก่อน นี่ไง Isco จ่ายเลยทีเดียว โอ้โห เนี่ยตัดบอลมา แต่ตัวมันเล็กนะ พอเข้ามาอยู่ในเกมจริงผมว่าตัวมันค่อนข้างเล็กอยู่นะเนี่ย คาร์บาโลคณาโอ้โห เปิด เวอร์ไปเฮีย โอ้โห ก็จะเวอร์ไป ทักทายกันแรงเกิน นะลั่นไปหน่อย เบาๆเฮียเบาๆหน่อย บอกเพื่อนให้เบาๆหน่อย ซานี่มา โขกไปดิ Isco ตัวฟรีสวัสดิการรัฐ มาดิตัว โอ้โห หลอกพัง ไปครับ ลูมินิเก้ ลุมเองเนี่ย ตัวแบกเกมนี้ไปอีกทีนึง โอ้โห เบคเคนบาวเออร์ ตัวเฮียโคตร bug เลยว่ะเบคเคนบาวเออร์เนี่ย เดี๋ยวเขาน่าจะเปิดโมงนะ ดูทรงแล้ว ไปรอเลยข้างในเลย นั่นไงว่าแล้ว Isco จ่ายไปก่อน จ่ายไปอีกทีนึง โรเบโต โอ้ไม่ได้ว่ะทุกคน เฮียทีมกูไปไหนหมดวะเนี่ย ออกซ้ายไหมจะกลับโกนะอย่างเงี้ยว่า โอ้วิ่งไม่ทันว่ะ ออกด้วยนะเมื่อกี้ นี่เปิดมุมนะ เรามาลองดูดีกว่าว่า มันจะเปิดมุมดีแค่ไหนนะสำหรับ Isco เป็นการ์ดเขียวที่ผมว่า ค่าพลังมันดูดีนะ แต่พอเล่นในเกมจริงอาจจะ ไม่ขนาดนั้นหรือเปล่า เปิดไป คันนาวาโลโอ้โห ไม่ได้โขก ติดโอเค คณะจ่ายหน่อยสวยเพื่อน นี่แหละ double touch แล้วซัดเลย อีกทีนึงโอ้โหไม่ได้ซัด วัดท่ามาเตอุสครับ ปอดมารินี่โอ้ผ่านง่ายไปเปล่าอย่าเพิ่งรีบนะ โอเคได้อยู่อุ้ยสวย ไปแล้ว โรเบโต ไปดิ จ่ายกลับจ่ายไป ไปอีกทีนึง หมุนมาหนึ่งทีสองทีโอ้โหเพื่อนเขามาซ้อนนะไม่ทัน โอ้โห assist สุดสวยเอาเกือบ assist สุดสวยครับ จากปาติกเวียร่าโอเคได้อยู่ครับ อ้าวเชนโก้บอกกินงง งงงใจวิววิวเหมือนจะหิวเบียร์ไปดิ โอ้โหพังหมดทีมกูพังหมด ผมไม่ รู้งี้นะทุกคนถ้าเมื่อกี้นะผมนึกว่ามันล้ำเว้ยผมเลยแบบไม่รีบวิ่งเมื่อกี้ อะไรเฮีย โขกไป ไปดิ double touch แล้วจ่าย Isco มาเองโอ้โห Isco ไม่ได้ทันนะไม่ทันเปาโลครับมานี่นี่นะ อิตาลีทูเพกโอ้โหรั่วจะรั่วเลยชิบหายละ โอเคได้อยู่ ไปครับมาเฟียอิตาลีมาเฟียสเปนรู้จักปะ สวยครับ ไป รัฐามาเทอุสไปอีกทีนึงเชฟเชนโก้เชว่า เชฟเชนโก้ ขอซัดเลยแล้วกันโอ้โห ตอนแรกผมอยากเร่ง เล็งเสาใกล้นะแต่ ยากไป แล้วเป็นไอซองเบเกอร์นะทุกคนโอ้โหใครได้ดูยูฟ่าเมื่อคืน นี้นี่คือลั่นนะ ไอซองเบเกอร์เสกให้อย่างเดียวนะ โอ้โหเป็นทุ่ง เป็นทุ่งอย่างนี้ยังไง สวยครับ ช็อตโชว์อ่ะช็อตโชว์ปอนินี่ว่ะ โอ้โหหมดเวลาแล้วทุกคน ยังไงตรงเบเกอร์ แหม เซฟให้ลิเวอร์พูลอย่างเวอร์นะทุกคนตอนนี้เจอกับเปเจ โหดมากนะโอ้โหอยู่ในเกมยังโหดอยู่ ผมเล่นแผนนี้นะผมคิดว่าแผนนี้น่าจะพอช่วย Isco ได้หน่อยนะแผนนี้ เพราะจากที่ผมลองไปเล่น Isco มาหลายตานะก็รู้สึกว่ามันโอเคแต่ข้อเสียมันเหนื่อยง่ายอะ เหนื่อยง่ายไปหน่อย ก็เลย หาตัวกองกลางมาช่วยบีบบอลหน่อย2คน โขกโชว์ไปโอ้โหไอ้สัตว์มึงบักจังวะ โอ้โหไปเคนบาวเออร์ครับอย่างบักเลย Isco จ่ายเฮ้ย Isco โอ้โห โอ้โห เกือบแล้วครับโอ้นิดเดียว Isco เกือบได้ assist แล้วเมื่อกี้ ซิ่งจัด Isco Phenomenal Pass นะเมื่อกี้ ลอท่า สวยครับ เปิดไปดิ โขกไป Isco เบิ้ลจังหวะเดียว อีกทีนึงกลับไปโอ้โหไม่ทันนะถ้าได้กลับไปน่าจะโดนแล้ว นี่บรรทัดพันนะไม่ต้องกลัวอุ้ย Isco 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 ขอลองเช็คระบบ แต่ลูกเมื่อกี้ยากอยู่แล้วนะต้องเข้าใจเลยว่าลูกเมื่อกี้มัน ก็ค่อนข้าง50-50นะเอาตรงๆ แต่ถ้าผมวิ่งฉีกขวาไปแล้วปั่นน่าจะได้อยู่แต่ผมแม่ง พลาดนะเมื่อกี้เล่นพลาดไปนิดนึง แต่ถือว่ามึงเริ่มเสียวแล้วใช่ไหมมึงเริ่มแล้วมึงเริ่มกลัวแล้วดิทีเนี้ย อู้จ่ายไปดิ จ่ายมาลูกนี้ดับเบิลทันแล้วซัด ไม่เหลือ มาแล้วครับ มาแล้ว รูมินิเก้ โอ้โหไปก่อนเลยครับ เกือบ บอกคำนี้ว่าเกียบ จ่ายได้สวยนะ โอ้แต่จริง Isco ก็ได้เห็นแล้วนะ Isco ก็จ่ายสวยๆได้นะแต่แค่มันหาจังหวะยากนิดนึงเนี่ยโอ้โหแค่60นาทีเนี่ยก็ครึ่งหลอดแล้วนะถือว่าเหนื่อยง่ายมาก แต่ก็ต้องให้แล้วแหละว่าเขาแก่แล้วแหละ <laughs> เขาแก่มากแล้ว แต่ต้องจับไปยืน CMF ไหมผมว่าแต่จับยืน CMF ก็ น่าจะยากเหมือนกันนะเพราะว่ามันเขาเรียกอะไรมันวิ่งช้าครับแล้วก็ไม่ได้มีค่าเกมรับอ่ะคือสี่ค่าพลังเกมรับมันไม่ได้ดีเลยนะมันแดงเลยนะ ก็เลยอาจจะ ไม่รู้ดิ อาจจะต้องลงได้แค่ครึ่งแรกอะแล้วครึ่งหลังก็เปลี่ยนอะไรเงี้ย โอ้โหซิโก้กูไม่ใช่ซิโก้ Isco เคลียร์ก่อนแล้วกัน มุมนี้แปลกๆอ่ะรู้สึกไม่ดีเลย ลอตท่ามาเทอุสสวยเพื่อน ยังไงลูกนี้แกล้งบ้าเลยปะล่ะจ่ายเลยแล้วกัน ไม่ได้ทุกคนแกล้งบ้าวะไม่ได้วะ ไม่ผ่านนะ ไหนให้ Isco ไล่บอลไหม นี่ไง ดับดิโอ้ดับไม่ติดสวยละ สวยแล้วทุกคน โอ้ดับไม่ทำไม่ติดว่ะ สวยสวยเปาโลสวย มา Isco มาอีกทีนึง special double touch แล้วจ่ายโอ้โห kicking power มันน้อยนะถ้ามันเยอะน่าจะได้เลยไปดิทำชิ่ง one two
フォルテシモ。
ยิงแม่งเลย โอ้โห เชว่าครับเชเมงโก้ เสกให้เลยนะเมื่อกี้ ดูดิทำชิ่ง one two อ่ะโอ้โห ลั่นอ่ะทุกคนได้ลั่นอ่ะ ออกได้ไหมเนี่ยเฮียยังไม่ออกว่ะยังอยู่อ่ะก็คุยกันยาวอะไรอย่างเงี้ยคุยกันยาว มาละ โอเค แล้วก็โขกไปก่อน โขกไปทำชิกวันทูเฮ้ยเชว่า อีกทีนึง โอ้โหเฟกก่อน โอ้โหทำท่าอะไรอ่ะโอ้โห Isco ให้โคตรสวยอ่ะเมื่อกี้อ่ะ ยิงเองเลยแล้วกันไม่ไหวแล้ว โอ้ Isco ให้สวยจริง เฮ้ยได้การอยู่นะทุกคน ลองไปเล่นแผนนี้นะ 4-3-1-2 นะผมได้การอยู่ว่า Isco เล่นแผนนี้เข้าอยู่นะ ก่อนมารีวิวผมลองไปเล่นหลายแผนแล้วนะผมลองไปเล่นแบบว่า เดี๋ยวขอเล่นก่อนขอลั่นก่อน Isco มันเหนื่อยง่ายครับ Isco ข้อเสียอย่างเดียวเลยคือมันเหนื่อยง่ายแล้วก็วิ่งไม่ค่อยเร็วนะหลายอย่างเลยเนี่ย ไปหมดเวลาแล้วน้องทำไรทำไร สวย แล้วก็จบกันไปแค่นี้แหละเอาขออีกลูกนึงได้ไหมไม่ทันฮะ โอ้โห ลั่นอยู่เนอะ Isco อ่ะ โอ้เดี๋ยวต้องให้เชว่าว่ะทุกคน เดี๋ยวไปฟังสรุปท้ายคลิปเลยนะ สรุปท้ายคลิปนะทุกคน Isco การ์ดเขียวตัวนี้นะแม่งงั้นๆน่ะงั้นๆเลยอ่ะตัวแม่งแบบพะโล้มากอ่ะตัวเนี้ยบอกเลยใครที่เปิดไม่ได้ไม่ต้องเสียใจนะครับคุณไม่ได้พลาดอะไรก็ตามของเกมเลยนะคุณแบบเปิดได้กับไม่ได้คือดีใจเท่ากันนะเอาตรงแต่ถ้าใครเล่นแล้วชอบก็ลองคอมเมนต์แลกเปลี่ยนดูแล้วกันนะทุกคนนะไม่อยากสรุปเลยมากว่ะก็ตัวมันก็ธรรมดาครับตัวฟรีสวัสดิการรัฐอ่ะนะ ขอบคุณแล้วกันครับที่ดูคลิปนี้จนจบนะ